ก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับคลิป Unbox One Piece โอ พี ศูนย์หก นะครับ Wing of Captain นะครับ ซึ่งสำหรับบล็อกนี้นะครับก็จะมากับธีมใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจลมานะครับ เกาะเงือกรวมถึงทิลเลอร์บาร์กนะครับ และก็ยังมีของเสริมนะครับ อย่าง Leader Film นะครับ ที่ออกมาเสริมให้กับของเดิม แล้วก็ของเสริมให้กับวาโนะคุนิด้วยนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าในบล็อกนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งผมโทฟูนะครับก็รับหน้าที่ในการ unbox แล้วก็บรรยายนะครับบล็อกนี้เนี่ยแทนคุณ Fury.D นะครับที่กำลังติดภารกิจอยู่ที่แกนไลน์เช่นเดิมนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ และเปิดมาโอ้โหด้วยเสกเลยนะครับสำหรับซองแรกนะครับกับโลโลอาโซโลนะครับ สีเหลืองนะครับเสกประจำบล็อกนะครับ เปิดมาซองแรกก็งานดีเลยนะครับสำหรับใบนี้นะครับ แล้วซองที่สองนะครับเปิดมาได้เป็นหัว rare สีเขียวนะครับแวนเดนเดคเคนที่เก้านะครับ ก็เป็นใบที่ออกมาเล่นกับ mechanic ในชุดนี้นะครับ กับมนุษย์เงือกนะครับ แล้วก็เรือโนอานะครับ ก็เก่งนะครับ มีความสามารถในการ เค โอ character อีกฝ่ายได้นะครับ ด้วยการใช้เรือโนอานะครับ แล้วต่อมาด้วยซองที่สามนะครับ สีเหลืองนะครับคิคุโนโจนะครับ ก้าวปอกดาบแดงนะครับ วานุคุนินะครับ นอกจากนี้ยังได้เป็นด้งด้วยครับ ด้งสำหรับในชุดนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นด้งที่สวยงามนะครับ เป็นด้งของโซโลกับซันจินะครับ ที่โผล่มาในภาควาโนะนะครับ แล้วเปิดต่อมานะครับ กับซองที่สี่นะครับ ได้มาเป็นทาชิงินะครับ แถมได้เป็น leader สีดำของโมเลียด้วยนะครับ ก็โมเลียนะครับ ก็ทีเลอร์บาร์กนะครับ เอามาเล่นสำหรับชุดนี้นะครับ ชุดใหม่นะครับ mechanic ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แล้วต่อด้วยซองที่ห้านะครับ ได้มาเป็นโฮดี้โจนส์นะครับ สีเขียวนะครับ สำหรับใบนี้ก็เป็น เอส อาร์ นะครับ เอส อาร์ ใบแรกนะครับ ที่ออกมาในบล็อกนี้นะครับ ที่เราเปิดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสายที่เล่นใหม่นะครับ ในชุดนี้ครับ ต่อด้วยสีเหลืองนะครับ เอส อาร์ ตามมาติดๆนะครับ กับซองที่หกนะครับ กับโมโมะร่างโตนะครับ แหมเป็น blocker สีเหลืองด้วยนะครับโอ้ได้เป็นอ่า stage ด้วยนะครับ stage ทีเลอร์บาร์กนะครับ แล้วต่อกันด้วยซองที่เจ็ดนะครับ ได้มาเป็นวินสโมกนิจินะครับ ก็เป็นของสายเจอร์มานะครับ mechanic ใหม่ชุดนี้เหมือนกันนะครับ สายใหม่นะครับ กับเหล่าเซนไตนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ต่อด้วยอีเวนต์สีม่วงนะครับ ตามมาติดๆนะครับ กับแบ็คบัคนะครับซีซ่าโดนเหล่าวินสโมกไล่กระทืบนะครับโอ้ได้เป็น leader อุตะด้วยนะครับ ม่วงแดงครับของเสริมฟิล์มนะครับ แล้วต่อด้วยด็อกเตอร์เฮดฮอกนะครับ ของเสริมนะครับ สีดำนะครับลายสีนะครับ ให้กับในส่วนของทิลเลอร์บาร์กนะครับ แล้วเปิดมานะครับ เป็น เอส อาร์ ใบที่สามแล้วนะครับ กับสีแดงนะครับ ของเสริมฟิล์มนะครับ ชูรายะนะครับ แหมใบนี้นี่ หลายๆคนน่าจะชอบนะครับสำหรับใครที่เล่นฟิล์มนะครับ เป็น blocker ชั้นดีด้วยนะครับ อู้แล้วต่อด้วย เอส อาร์ นะครับ สีน้ำเงินนะครับ กับพลเอกนะครับ อารามากินะครับ หรือว่าเรียวคุกิวนั่นเองนะครับ ที่มาในชุดนี้นะครับ เป็น blocker สีฟ้านะครับ พลเอกคนถัดมาแล้วนะครับ ต่อด้วยอีเวนต์นะครับ สีเขียวนะครับ อีเวนต์โซโลนะครับ โอ้เปิดได้โลอาเรือโนอาด้วยนะครับ มาดูกันต่อนะครับ แต่ว่า เอส อาร์ ออกมาเหมือนจะครบแล้วนะครับ สี่ใบนะครับ อ่าแล้วได้มาเป็น โอนามินะครับ สีเหลืองนะครับไล่สองนะครับ ก็เป็นของเสริมนะครับ ให้วาโนะได้ด้วยนะครับ น่าสนใจนะครับ น่ารักด้วยนะครับ แล้วต่อด้วยอีเวนต์สีดำนะครับ เป็น Negative Hollow นะครับ เป็นอีเวนต์นะครับ ให้กับทางฝั่งของอ่า โมเลียนะครับ หรือว่าเล่นกับเพโลนาในชุดนะครับ แล้วต่อด้วยบรูคนะครับ สีดำนะครับ มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ก็ไปรัวๆเลยนะครับ ของดีออกน่าจะเกือบหมดแล้วนะครับ อ่าแล้วได้มาเป็นอาลองนะครับ สีเขียวนะครับ ยังคงไม่ทิ้งนะครับ กับของเสริมให้กับอาลองหรือมนุษย์เงือกนะครับ ไปกันต่อนะครับซองที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ แล้วได้มาเป็น อีเวนต์ฟิล์มนะครับ เป็น คอง Gatling Gun นะครับ ให้กับสีแดงนะครับไล่สองนะครับ ยังคงอยู่กับหัวแร่นะครับ ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยเหลืออะไรแล้วนะครับ ก็เปิดมาเป็นสีเหลืองนะครับ รอบนี้เป็นอีเวนต์นะครับ เสริมให้กับสกายเปียนะครับ ก็ยังไม่ทิ้งนะครับ กับสกายเปียที่เพิ่งมาในชุดก่อนนะครับ ก็ยังคงมีของเสริมให้ก็อดเอเนลของเราเรื่อยๆนะครับ แล้วโอ้ได้มาเป็น leader โฮดี้โจนส์ด้วยนะครับ สีเขียวนะครับ แล้วโอ้โหซองนี้ได้มาเป็นในส่วนของเซเฟอร์นะครับ สีม่วงนะครับ แล้วเปิดมาซองที่ยี่สิบนะครับ ได้มาเป็นลูฟี่นะครับ ลูฟี่ไล่สองนะครับ อันนี้เป็นของเสริมฟิล์มนะครับ ติดฟิล์มด้วยนะครับสำหรับใบนี้นะครับ ซองที่ยี่สิบแล้วนะครับ มาถึงซองที่ยี่สิบเอ็ดครับ อู้แล้วเปิดมานะครับ เป็นวินสโมกนะครับ ยศจินะครับ แล้วได้เป็น leader นะครับ เขียวเหลืองนะครับ ยามาโตะด้วยนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ น่าจะเห็นคลิป Proxy War ของทางคุณฟิลลี่ดีไปแล้วด้วยนะครับ อ่า แล้วเปิดมาเป็นประเทศเจอมานะครับ แล้วต่อด้วยนะครับ ซองยี่สิบสองนะครับ วินสโมกนะครับ อิจิจินะครับ เหล่าแก๊งเซนไตนะครับ มาเกือบครบเลยนะครับ น่าจะเหลือคุณพ่อนะครับ อย่างจัจจินะครับ อ่า แล้วเปิดมาเป็น สีแดงนะครับ หัวแรกสีแดงในซองที่ยี่สิบสามนะครับ กับทอสมูซิก้านะครับ บอสจากอ่า The Movie นะครับ ของเสริมฟิล์มนะครับ สีแดงนะครับ น่าจะเอามาเล่นกับอุตะนะครับ แล้วซองสุดท้ายนะครับ ได้เป็นอีเวนต์นะครับ สีเหลืองนะครับ Reject นะครับ ของเสริมให้กับ Skypiea หรือว่า Chandra นั่นเองนะครับ ก่อนนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับ ของบล็อก โอ พี ศูนย์หก นะครับ สำหรับบล็อกนี้นะครับ ที่เราได้เปิดกันไปนะครับ